สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนพี่สมพรนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตำบลห้วยปริกเนาะตอนนี้ดอกกำลังออกเลยนะครับ
ปีนี้ทุเรียนออกดอกยากมาก
อืม
นะครับ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความชื้นกับอุณหภูมิ โดยเฉพาะต้นนี้เนี่ยมีดอกประมาณ2รุ่น
อืม สองรุ่นฮะ
2รุ่น2รุ่น2 รุ่น3รุ่นแหละ
โอ้ ข้างบนเต็มเลยฮะ
นะ ที่กำลังออกก็มีนะครับ ที่กำลังจะบานก็มี
อืม
ทีนี้ในการใช้สารช่วงสะสมอาหารก่อนที่จะออกดอกนะครับ ก็จะเป็น ปุ๋ยน้ำสูตร 4 24 26 ครับแมกนีเซียม
อ่า อืมครับ
นะครับ แล้วก็บวกด้วยยาฆ่าแมลง ยาเชื้อรานะครับนี่ต้องฉีดตลอดจนกว่ามันจะออก ในเมื่อออกมาแล้วเราก็พอดอกออกเต็ม เราก็ฉีดดอกอ่อน
อืม
ฉีดดอกอ่อนนี้ก็เราก็จะใช้มิกสปาร์ก
อืม
นะครับ แล้วก็ปุ๋ยก็จะเป็น 4 24 26 เหมือนเดิมนะครับ
4 24 26นะฮะ
แล้วก็ แมกนีเซียม
อืม
นะครับ
ก็คือสะสมอาหารนี่ก็คือใช้4 24 6มาเลย นี่
4 24 6 เลย
โห
นะครับ
แล้วก็ตอนช่วงบำรุงก็4 24 6เหมือนเดิม
ครับ
บวกด้วยแคลเซียม
ครับ
แคลเซียมโบรอนเนาะ
ฉีดดอกแล้วก็มีโทนิกอีกตัวนะ
ตัวแคลแท็กนี่เอง อ่า
โทนิก
บวกโทนิกด้วยเนาะ
ครับ มีโทนิกด้วย
ช่วงนี้ก็อากาศแล้งก็เดี๋ยวจะเกิดปัญหาเรื่องดอกร่วง
ดู ครับ
อืม
ฉีดดอกอ๋อ
ครับ
มีแคลเทคอีกตัวหนึ่ง
แคลแท็กด้วย <laughs> ก็คือมี4ตัว
ครับ
จะใช้แคลแท็กว่าอะโทนิกก็ได้เนาะ
ได้แล้วก็ยาฆ่าแมลงยาเชื้อรา
อืม
นะครับ
ในส่วนนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ต้นนี้น่าจะ10 กว่าปีแล้ว
ในต้นนี้10กว่าปีเนาะ แล้วก็ต้นอื่นๆนี้แก่สุดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นอื่นๆก็ 38 ปี
38ปี
ครับ นะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
38 ปีครับ